คุณมี emote นี้หรือไม่ ถ้าไม่มี ต้องโดน โดยวันนี้พี่จะมาทำคอนเทนต์ตามหาคนที่มี emote เหมือนกับพี่ ถ้าใครไม่มีเราก็จะทำการสู้กับเขานั่นเอง เอาละพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เอาละครับผมเราก็มาถามคนแรกเลยนะผมนะ มาไหนไปไหนแล้วเมื่อกี้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเนาะมานี่มานี่มานี่พี่ถามหน่อยพี่ถามหน่อย มีโหมดเปล่า มีโหมดแบบพี่เปล่าเอ้ยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยเนาะนี่ไอ้อย่าต่อยดิใจเย็นใจเย็นมีโหมดดีไหมมีโหมดดีไหม เดี๋ยวคิดอยู่มันคิดอยู่มันคิดอยู่เอ้ยมันมีโอ้โห สวยสวยสวยเอ้ยโคตรเท่โคตรเท่ไปครับผมเราไปต่อคนต่อไปนะ มาครับผมเราก็มาเจอคนไทยนะเราก็จะถามเป็นภาษาไทยนะว่าน้องมีโหมดนี้ไหมอ่าเอ้ยอย่าอย่าต่อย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 ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นอืมเป็นไงล่ะหล่อเท่ปะหล่อเท่ปะอะไร มีไหม มีไหมน้อง เอ้ยเอ้ยอย่าต่อยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยใจเย็นใจเย็นคุยกันได้คุยกันก่อนเอ้ยไอ้หนุ่มมานี่มานี่มานี่ นี่ emote นี้เอ้ยไอ้นี่ก็ต่อยจังเลยเฮ้ยนี่มีเปล่ามีเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมีด้วยมา จัดไป <laughs> มันมีด้วยวะน้องเอ้ยรอดตัวไปรอดตัวไปเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วไปผมคนถัดไปนะ มาครับผมมาลองถามคนนี้ดูเกตโทปะนี่ เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกตโทเกตโทใจเย็นน้องพี่คอยถามหน่อยวันนี้มีนี้เปล่ามีโหมดนี้หรือเปล่า เย้อย่างเท่อย่างเท่ลอยได้อุ้ยมีอีกมันมีอีกแล้วเหรอ โอ้โห Emote นี้มันมีเยอะกันจังวะ ลงไปหาคนถัดไปดิมันจะมีไหมเอออันนี้ก็มีเหมือนกันว่ะโคตรเท่ครับผม ไหนลองคนใหม่ดิมานี่มานี่น้องพี่ถามหน่อยมี emote นี้หรือเปล่ามี emote นี้หรือเปล่า อะไรอะไร มันขึ้นหมายคำถามอ่ะอันนี้คนไทยหรือเปล่านี่คนไทยหรือเปล่ามี emote นี้ไหมเออลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดิลองพิมพ์ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูว่าเขาจะมี emote แบบนี้หรือเปล่านะครับผมนะถ้ามีก็โอเคแต่ถ้าไม่มีก็โดนนะครับผมเราก็ทำการ finish เขาไปเลยนะผมนี่ไงเราต้องเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหไม่ได้ปะโอ้โหมันแหลกมันแหลกมันแหลกเอาดิน้องมาดิครับน้องอือหือเอาไงเอาไง ใครบอกให้ใครบอกว่าไม่มีเฮ้ยใครบอกให้ไม่มีอุ้ยอุ้ยโดนหมัดก่อนนะผมจังหวะนี้อุ้ยสวนสวน skill วืดนะน้อง skill วืดนะน้องอื้ออื้ออื้อใจเย็นใจเย็นใจเย็นต่อยหนึ่งสองสามเหยียบลงพื้นจับขึ้นมาผมจังหวะนี้แดนอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็ตามไปด้วยเอ้า ล้มก่อนนะผมเกียวโตไม่โดนนะจังหวะนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรผม dash ก่อนต่อยหนึ่งสองสามเหยียบลงพื้นจังหวะนี้ขอต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็ finish ด้วยได้เคาน์เตอร์ยังไงล่ะ เออเป็นไงต่อยหลอกต่อยหลอกนี่ที่หลังให้มีด้วยนะ คนต่อไปครับผมมาเรามาลองถามน้องเบคอนคนนี้กันนะครับผมมานี่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าน้องอืมอืมอืม no เหรอเฮ้ย no เหรอ no น้องเอาใหม่ดิเอาใหม่ดูชัดๆดูให้เต็มเต็มตา ดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งตอบอืมมีหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีจริงเหรอ ไม่มีก็ต้องโดนนะน้องไม่มีก็ต้องโดนนะน้องหมาก็เปิดก่อนเลยครับผมในวันนี้ใครบอกให้ไม่มีใครบอกให้ไม่มีนี่ไงเรานี่โดนโดนโดนอืมต่อยหนึ่งสองสามเอาบล็อกได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยมันบล็อกได้มันบล็อกได้เอื้อเอื้อเอื้อมันสวน เฮ้ยเบคอนมันสวนเอาแล้วเอาเอ้ยนี่ไงเราเออเป็นยังไงเฮ้ยสวนเหรอโดนเดดโบเลย กูโดนเดดโบเลย ไม่น่าเลยเอื้อเบคอน เอื้อ เจ้าเบคอน โอ้โหมันโหดร้ายมากเลยอ่ะมันมีเดดโบ มาผมมาถามคนถัดไปนะจังหวะนี้น้องๆมีมี emote นี้เปล่ามี emote นี้ไหมฮะมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีเหรอดูดีๆ ดูดีๆดูดีๆมีหรือเปล่าอ่าอ่าถ้าไม่มีก็เรียบร้อยครับผมไม่มีนะจังหวะนี้ไปครับผมจังหวะนี้เปิดก่อนเลยครับผมหนึ่งสองสามตามด้วย skill หนึ่งจับด้วยเกียวโต combo เหยียบลงแล้วก็ตามด้วยอุ้ยอุ้ยมันแหลกดอมันแหลกดอจะไปไหนจะไปไหนน้องจะไปไหนขอเหยียบหน่อยมานี่สิหืมหืมใครบอกให้ไม่มี emote ใครบอกให้ไม่มี emote มานี่อืมอืมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งอ้าว อ้าว ทำไมอ่ะเออ มันมีเดเคาน์เตอร์เออโดนนะกูเออ มาผมเราก็ถามรายถัดไปเลยนะผมมาน้องพี่ขอถามหน่อยมี emote นี้หรือเปล่าครับผมมี emote นี้ไหมเฮ้ยส่ายหัวเหรอส่ายหัวเหรอเฮ้ยจริงหรือเปล่าเฮ้ย no เหรอไม่มีจริงนี่ดูใหม่ดูใหม่ดูอีกทีรอก่อนเหรอรอก่อนเหรอ ใช่หรือเปล่าหาดีๆหาดีๆไม่มีก็โดนสิครับน้องไม่มีก็โดนสิครับน้องหืมหืมหืมอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้าเขาบอกว่ามีเหรอเอ้ามีมันมีจริงด้วยโอ้โหรอดตัวไปครับผมรอดตัวไปนะรอดตัวไปนะเกือบเกือบนะเกือบเกือบแล้วนะครับผมเกือบได้คุยกับร่างมะม่วงแล้วนะจังหวะนี้แล้วก็พยายามที่จะถามต่อนะครับผมว่าคนอีกคนนี่เขาน่าจะมีหรือเปล่านะไหนไหนไหนเราลองถามคนเสื้อแดงดูหน่อยสิว่าเขาจะมี emote หรือเปล่า เอาสรุปไม่มีนั่นเองนะครับผมมาเองต้องโดนแล้วน้องจังหวะนี้เออโอ้โหโดนก่อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเอาก่อนเลยว่ะมาดิมาดิโอ้โหโดนแดดต่อยนะหนึ่งสองสามบล็อกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ทวิต combo ไปอ้อมหลังหนึ่งสองสามก็เหยียบลงพื้นครับผมจังหวะนี้จับขึ้นมา skill สาม dash อ้อมหลังอีกทีทวิต combo ไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้วืดไปไม่เป็นไรครับผม dash อ้อมหลังเอ้าเอ้าว่าจะกัด skill หนึ่งไม่โดนนะอืมบล็อกได้น้องบล็อกได้แล้วก็ตามด้วยทวิต combo ยังไงเราต่อยหนึ่งสองสามเอ้ามีเคาน์เตอร์โอ้โหมีเคาน์เตอร์ก็ไม่บอก มาครับผมใครบอกให้ไม่มี emote ใครบอกให้ไม่มี emote มานี่สิ มานี่ต่อยหนึ่งสองสาม dash อ้อมหลังแล้วก็จับไม่โดนโอ้ยมันบล็อกไม่เป็นไรครับผมมีเคาน์เตอร์นั่นเองนะ จังหวะนี้เราก็ทำงานแดนอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองสามจับไป skill หนึ่งเรียบร้อย ที่หลังต้องมี emote นะ มาผมคนถัดไปนะเราลองถามคนนี้ดูสิ อ่าน้องมี emote นี้ไหมลอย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 โชว์ไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะเป็นยังไงเออ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกมีไหมมีไหม ดูดีๆดูชัดๆดูชัดๆถ้าไม่มีโดนนะถ้าไม่มีโดนนะน้องถ้าไม่มีโดนนะมีหรือเปล่า ไม่มีเหรอ ทำไมเหรอ ดูดีๆแบบนี้ต้องลอยอย่างเงี้ยลอยแบบนี้เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟันมีเปล่า เฮ้ยสรุปมีไหมนี่ ถ้าไม่มีเรียบร้อยนะ ไม่มีก็เรียบร้อยนะน้องทวิตคอมโมยาน่าไปเลยครับผมจังหวะนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วไงต่อหนึ่งสองสามไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหมใครบอกให้ไม่มีมานี่หน่อย มานี่ไปต่อยหนึ่งสองสามอะไรครับน้องอะไรครับน้อง เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี ก็ยังไม่โดนต้องต้องโดนต้องโดนอยู่แล้วต้องโดนอยู่แล้วมันเป็นคอนเทนต์น้องมันคือคอนเทนต์ยังไงเราวันนี้ อย่าโดดอย่าโดดมานี่ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็ปิดด้วยเกียวโตไม่โดนโอ้โหเกียวโตไม่โดนเหยียบแล้วกัน <laughs> ทีหลังต้องมีนะทีหลังต้องมีนะ ไปครับผมคนถัดไปนะน้องถามหน่อยมีเปล่านี่ emote นี้ emote ลอยได้อะมีเปล่า ฮะ มีหรือเปล่า emote เนี้ยลอยได้ลอยได้เนี่ยเฮ้ยมีด้วยโอ้โหพ่อหนุ่มนี่โอ้โห พ่อหนุ่มนี่มี emote นะสุดยอดนะผมแหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าโอเคไปไล่ต่อไป มา เอออย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยมีไหมมีไหมนี่มี emote ที่เปล่า นี่ emote แบบลอยได้อะมีป่ะ ไม่มีเหรอ ไม่ใช่ emote นี้ไม่ใช่ emote นี้ เออ emote แบบลอยได้อะ มีเปล่า ไม่มีเหรอ
Nope.
ให้ดูดีๆดูดีๆ ถ้าไม่มีโดนนะน้องถ้าไม่มีโดนนะ เองต้องโดนแล้วจังหวะนี้เองต้องโดนแล้วมีหรือเปล่า ไม่มีเหรอเอ้ยโดนไม่มีต้องโดน ไม่มีต้องโดนนะพี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่ปานี่หรอกนะน้องอืมอืมมี emote เดียวเหรอ หมายถึงว่ามี emote เดียวอยู่เหรอ เฮ้ยจริงหรือเปล่าต้องโดนอยู่แล้วน้องไม่มีก็ต้องโดนอย่างนี้นี่แหละหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็เกียวโตเอาเกียวโตไม่ติด <laughs> ติดเก้าอี้แล้วจังหวะนี้เอื้อโอ้โหเขาปัด skill สามมันปัด skill สามยังก็ต่อยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เหยียบลงมืองัดขึ้นมาผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่งสองสามอู้รวบ skill สองอืมโดน skill สองดักอืมมีเคาน์เตอร์นะน้อง มีเคาน์เตอร์ยังไงเรามานี่มานี่เอ้ยโอ้ปัด skill หนึ่งว่ะ skill หนึ่งเลยเดดยัดหน้าไปต่อยหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่ง โอ้โห เรียบร้อย ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี นะ